ผมก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับพี่เช่นเคยนะครับผมวันนี้เรามี
เรียบร้อยแดงได้แล้ว
แขกนะครับผมเฮ้ยอะไรแดงๆเขียวๆแดงๆส้มๆอะไรของมึงเนี่ย โอ้
ป่าไม่มีอะไรพี่น้องมันนักเลง
มึงจะดูดก็ดูดที่อื่น นี่กล้องเนี่ยกล้องถ่ายอยู่เนี่ย
อ๋อใช่ครับ
รู้เนี่ย ขอโทษทีนะครับโทษทีว่า เขากำลังแบบ เขาเรียกว่าเสพหรือว่าดูดวะดูด
เสพ
เสพอะเอาเสพนะครับก็ไม่เป็นไรไม่เห็นหรอกนะครับโอเควันนี้มาพบกับนี่ เป็นไง รถเด็กนครสวรรค์โอเคผมสำหรับใครที่กำลังมองหารายได้นะครับผมก็ที่นี่เลย @iwin นะครับเป็นเกมที่หารายได้ได้นะครับผมมีบริการ True Money Wallet ได้ด้วยถ้าบอกว่ามาจากช่องบิลลี่ไตโยรับไปเลย 30% นะครับผมบอกเลยว่าได้แน่นอนมีบริการตลอด 24 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับผมสมัครกันไปเยอะๆนะครับแอดในไลน์นะครับผม @iwin รถอะไรวะ รถเหี้ยอะไรวะใส่ยางดูดิทุกคน ใส่ยาง ยางหน้า 50/100 เฮ้ยยางหน้า 50/100 ทุกคนแต่มัน เหมือนไซส์2 2 2 200เลยนะเหมือนไซส์200เลยโคตรใหญ่ นะครับแล้วมาดูเทียบกับยางดีของเรา อันนี้แค่นี้เกือบเท่านิ้วโป้ง อันนี้เกือบ3นิ้วเลย โคตรใหญ่นะครับแล้วก็ยางหลังนี่ใหญ่กว่ายางหน้าอีกยางหลังนี่เป็น225นะครับผม โอ้บอกเลยว่าแต่ทรงรถสวยนะนี่มาดูชัดๆเลย มาดูชัดๆเลย นี่เป็นไง นี่รถเด็กนครสวรรค์แต่งแบบนี้เหรอวะ
ยังไม่เสร็จ
แต่งแบบนี้เหรอวะดูดิ โอ้โห พักเท้าสีน้ำเงินด้วยดูเป็นไงพักเท้าสีน้ำเงินขอบน้ำเงินก็ถือว่าตรงนี้ก็เหมือนสวยๆแล้วก็
สวยนะแป้งว่า
สวยแล้ว
ใช่
นี่
มันดูสะอาดตามากเลยอ่ะ
เป็นไง แล้วก็ อะไรวะ กันสะบัด กันสะบัด รถวิ่งไม่ถึง 130G ไม่ใส่กันสะบัด ดูดิ แต่ใช้ได้นะกันสะบัดนี้ใช้ได้เพราะว่ามันออกหนืดๆเลยนะครับแล้วก็มัน
อ๋อ
ออกหนืดแล้วก็หัวแบบหนักๆด้วยนะครับ
นอนได้
ก็ถือว่าใช้ได้นะครับผม ดู เมื่อคืนก็มาถึงนะครับโนบิมาถึงก็ไปไล่เลย ไล่ก็ยันวางเหมือนเดิมนะครับ จากที่ว่าใส่กองเหวี่ยงยาวตอนนี้ จับมาใส่เป็นกองเลสสั้นเลยนะครับเห็นไหม เห็นกองเลสสั้นไหมนั่นน่ะ สั้นนั่นเลย นะครับมันไม่ใช่กองเลสหรอก <laughs> คือมันเป็นแค่ยางของกองเลสเอาแค่มาสวมนะครับแล้วก็ ท่อน่าจะเป็นท่อทอกระดอการช่าง ไม่มีแบรนด์เว้ย มันไม่เอาแบรนด์เขาออกเลยเว้ยทอกระดอการช่างเฮ้ยมันมีไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ มันมีไอ้รูป
อ๋อแบรนด์ใหม่เหรอ
แบรนด์ไหม
เดี๋ยวจะเปิดจองเร็วๆนี้
เอาเดี๋ยวจะเปิดจองเร็วๆนี้นะครับผมส่วนคันนี้ไม่ต้องไปดูคันนี้ไม่ต้องไปดู
อันนี้ตำนานใช่ไหม
อันนี้ตำนานเลยสายยกในตำนาน ตำนานในการกิ้งนะ โอเคก็จะฟังเสียงท่อไหม
เออลองสตาร์ทโชว์หน่อย
สตาร์ทโชว์เลย
สตาร์ทเลยเจ้าของมันไม่อยู่สตาร์ทโชว์แม่งเลย
จะบอกให้เสียงรถแม่งดังมากกวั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 กอย่างนี้เลย คันนี้เห็นบอกว่าโนบิมันบอกว่าเป็นลูกเดิมหัวเต็มนะครับลูกเดิมหัวเต็มนะครับก็ไม่รู้ว่าวิ่งกี่จีเมื่อคืนก็วัดดูแล้วถามว่าวิ่งได้ไหมก็พอมาได้นะครับผมแต่ฟังเสียงกันดีกว่า เอ้ยโอ้ยดำปึ๊ดเลย ไปไหน
เบิ้ลรอบตัดจนข้างบ้านย้ายออก เทสรถจนข้างบ้านย้ายออก ที่นี่มันอะไร
ก็พูดไปเขาย้ายเพราะเขาหมดสัญญา
ใช่เรื่องจริง
ไม่แต่มันก็มีเรื่องกินอยู่ <laughs> คือรู้เขา เป็นไงรถ
เบ้าขาด
เฮ้ย เซ็นเซอร์ไหม
<laughs> ไม่เป็นไร มันเล็กกระจี๊ดเดียวเขาไม่เห็น
มันไม่เห็น
มันไม่เห็นเลยอะว่ามันเล็ก
หมายถึงใส่กางเกงในมันไม่เห็น
อ๋อใส่กางเกงในไม่เห็น นี่เรามาชมกับไม่นครสวรรค์เขาแต่งแบบนี้เลยไหม
แต่งแบบไหน
แต่งแบบเนี้ย
ยังไง
แต่งแบบเนี้ย
ก็ประมาณนั้น
เนี่ยมาดูเด็กขนอมเนี่ยมาดูเด็กขนอมนี่ดูนี่เห็นไหม มันต้องเฟี้ยวฟ้าว
ขยะ
เนี่ยมันต้องเฟี้ยวฟ้าวเนี่ยเป็นไง
ขยะ
เป็นไงมันต้องเฟี้ยวฟ้าวเว้ย
นี่นะครับ
อันนี้ ยางหลัง225ยางหน้า200อย่างเงี้ยโอ้โหดูดิ
อย่างนั้นเลยกางเกงประมาณนี้ แต่ถ้าตรงนี้แดกตรงนี้นี่ตรงนี้นี่ต้องเผารถเลยนะ
โอ้ไอ้เหี้ย
อายนะอายนะถ้าแพ้ตรงนี้อายนะ
พี่โนบิ พี่โนบิเอาเดินเกมไม่รอดก่อน
มึงมาแต่ตอนนี้มึงมา แต่ตอนนี้ มึงเผารถกูกล้าเผารถเลยมาเลยมาน้ำหนักเท่ากันมึงมาเลยกูกล้าเผารถเลยตอนนี้มาละ มึงมาเลย มึงมาเลยกูกล้าเผารถเลยตอนนี้มาละน้ำหนักเท่ากัน
แน่
โดนแน่กูว่านะ
ผมว่าน่าโดนจริงไง คือไม่ถึง1,000 เมตรพี่วิน28ไม่ถึง1,000 เมตร
เออ
900ตัดแล้ว
โอเคก็
ประมาณนี้ครับ
เนี่ย ประมาณนี้ท่อนี่ไม่มีแบรนด์เดี๋ยวแบรนด์ใหม่จะเปิดตัวเร็วๆนี้
มีครับแต่ว่ามันกวนส้นตีนนะครับผมไม่ค่อยชอบขี้หน้า
อ้าว อ้าวเหรอ
แบรนด์ผมก็งัดออกแม่งเลยนะครับไม่ค่อยชอบขี้หน้านะครับ ส่งก็ส่งช้าพี่
อ๋อ
ผมสั่งทำผมจ่ายไป1,900ผมรอ
อ๋อนี่จ่ายตังค์ใช่ไหม
จ่ายดิจ่ายเต็มเลย
อ๋อ
จ่ายแบบราคาเต็มเลย1,900 1,900แล้วรอประมาณ ครึ่งเดือนก็แล้วเดือนหนึ่งก็แล้ว 2 เดือนก็แล้วถามว่าพี่ทำยังครับกำลัง
อ่า อ่า กำลัง
แล้วผ่านไปอีกเดือนประมาณ3 เดือนผ่านไปอีกเดือนหนึ่งบอกพี่ผมขอเงินคืนพี่ผมไม่เอาท่อแล้ววันต่อมามันส่งของให้เลย
ใช่เหรอ
เออถ้ามึงจะทำมันก็ทำได้มันไม่ทำนี่มันลำอยู่กูต้องตีพอจะขอเงินคืนมันทำให้เลยเว้ยพี่
เออ ก็เรียกว่าลำอย่างเดียว
ลำอย่างเดียวต้องตบปากมาถึงปุ๊บพอท่อมาถึงบ้านผมแกะแบนออกเลย
เหรอโอ้ยี่ไม่โหดจัดเลย
มึงหงุดหงิดเลย
หงุดหงิดจัดเลย
มึงไม่ต้องหวังการโปรโมทจากกูสภาพนี้
แต่คันนี้บอกเลยว่าเห็นไอ้ลูบียกบอกเลยว่าแม่ง
กระจอก
ยกลากยาวเลยอ่ะแม่งสุดจัดเลยอ่ะเฮียเรายังยกไม่เป็นเลยอ่ะโอ้ ไว้ไปขี่รถเล่นกันในขนอม
ใช่ใช่ตอนมานี่ยกล้อโคตรง่ายอะพี่แต่พอทางพี่บินยกไม่ขึ้นเลย
เออ อ่า ไอ้เหี้ย
หยอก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 ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
หลงเราเรียกว่าหลงไงอ่ะหลงอยู่
ตกทะเลอยู่
เออลงทะเลอยู่เดี๋ยวก็ไปเจอกันวันที่1นะครับก็น้องแดงโซดาก็น่าจะได้ไปด้วยแล้วก็คันนี้ไปแน่นอนนะ
ไปแน่นอนไปแน่นอน
ไปแน่นอนก็90โลรับแบก 90โล
คือรถคันนี้มันจะเป็นทรงบีบหน่อยบีบมันจะบีบหน่อย
ใช่ ก็รอชมในสนามเราจะได้กี่เมตรวะ
นะ
กี่เมตรไอ้คิดว่ากี่เมตร
ผมว่าประมาณ100 เมตร
100 เมตรเฮ้ย100 เมตรเลยเหรอ
หงายท้องหงายท้อง
ไม่ 100 เมตรไม่ใช่100
มันไงทอน
100 เมตรนี่หงายท้อง
เมตรคว่ำก่อน
คว่ำ
โอเคประมาณนั้นเนาะก็ฝากไปด้วยกับชื่อมีชื่อไหม
อันนี้เหรออันนี้ชื่อฟุ้งฟิ้งพี่
น้องฟุ้งฟิ้ง เดี๋ยวมันฟุ้งฟิ้งตรงไหนวะ
ไม่มันต้องใส่ล้อฟ้าตอนแรกอ่ะ
อ๋อแต่คันนี้นะมีโปรเจกต์ว่าจะใส่ล้อฟ้า
ใช่ใช่
มันเป็นล้อของน้องฟ้าใสอันเก่าหรือว่าเอาล้อใหม่เลย
ผมว่าล้อใหม่งบมันจะเยอะแล้วดิ
ไม่ก็ถ้าพี่ขายปกติก็900แต่ถ้าราคาพวก
ราคาพวก 1,500
1,500 ท้ายคลิปนี้นะผมสำหรับใครที่กำลังมองหารายได้นะครับผมที่นี่เลย @iwin นะครับบอกเลยว่าถ้ามีปัญหาทักมาหาพี่ได้เลยนะครับแถมยังไม่พอมีบริการ True Money Wallet ได้ด้วยนะครับผมถ้าใครสนใจอย่าลืมไปสมัครกันในไลน์นะครับ @iwin
เอ้ยสตาร์ทโชว์น้องหน่อยอยากได้ยินเสียงเมื่อกี้บอกว่าอยากอันนี้ไม่ใช่เหรอ
เออว่ะมันยังไม่ได้สตาร์ท สตาร์ทดิ
เอ็กหน่อยเอ็กหน่อย ไม่ใช่แล้ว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 
ปุ้ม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 
เอาตรงนะคือที่ว่าจะสตาร์ทเนี่ย ไม่รู้ว่าแถวเนี้ยเขาจะแกล้งหรือเปล่า
ใช่มันไม่มีครับ
แต่ก็ขอแบบนิดเดียวขอนิดเดียวขอนิดเดียวจริงๆ
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
สตาร์ทไปเถอะไม่ใช่รถเราให้เขายกไป
สตาร์ทเลยเว้ย ไปไง
เอาแล้ว
มาได้ เสียงมันลั่นเสียงมันลั่นนะครับโอเคก็ไว้เจอกันวันที่1ก็ไว้เจอกัน
เสียงมันลั่นนะ
ลูก เดิมหัวเต็มกับ53น้องแดงโซดาไว้เจอกันที่สนาม90 โลรับแบกน้องแบบตัวเบาอะไรเงี้ยแบบมาเสิร์ฟได้นะครับผมก็ถ้าแดกไปก็ยอม
ถ้าพวกน้องแดกอย่ามาโพสต์ขิงพี่นะเดี๋ยวพวกพี่กลับไปไล่ใหม่ก่อน
<laughs> ก็ยอม ยอม <laughs> รถแรงเป็นบางวันนั่นเองนะครับผมโอเคไว้เจอกันไปครับผม